ศีลห้า เราก็รู้ที่บัญญัติไว้ว่าทำที่บัญญัติไว้นั้นไม่ให้เราทำเพราะว่าเราทำไปมันเป็นความบาป แต่เราก็พยายามที่จะไม่ทำตามบัญญัตินั้นแต่ ไม่สามารถที่จะทำได้ ใช่ไหม ยกง่ายๆเลยนะครับ ศีลข้อ5ศีลข้อ5ว่าอะไรนะ
ข้อที่5
อย่าดื่มเหล้า
สุราเมรยะมัชฌะ
แต่บางคนก็ไปแปลง
ระยะระยะ
ดื่มสุราเป็นระยะระยะ
เพื่อนเรียกก็มา
เพื่อนเรียกก็มา เราพยายามที่จะเลิก
ถัดไปถัด
รู้ว่ามันไม่ดี แต่ด้วยเราตัวเราเองไม่สามารถที่จะเลิกได้ นะครับ บางครั้งผู้เชื่อในพระเจ้าบางคน ที่ยังไม่สัมผัสกับพระเจ้า ยังไม่สัมผัสกับพระเยซู ยังไม่เคยพบพระเยซู ไม่พบกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ รวมถึงผู้ที่ยังไม่เชื่อด้วย นะครับ ก็จะต่อสู้กับมันต่อสู้ รู้ ว่าสุราเป็นสิ่งไม่ดี ข้างขวดก็เขียน นะครับบุหรี่ก็เขียน แต่คนก็อยากจะเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้เพราะว่าด้วยลำพังตัวเราเองนั้น ต่อสู้ไม่มีทางชนะเห็นไหมครับ ไม่มีทางชนะเหตุที่เราไม่ชนะเราต่อสู้จนเหน็ดเหนื่อยบางครั้งต่อสู้ เหน็ดเหนื่อย ศีลทุกข้อเราก็ต่อสู้จนเหน็ดเหนื่อย ไม่ชนะ เหมือนกับอาจารย์เปาโล ก็สับสนในตัวเองเหมือนกัน นะครับอาจารย์เปาโลเขียนไว้ในพระธรรมโรมบทที่7นะครับบอกว่าข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าสิ่งที่อยากทำยังทำอยู่แต่สิ่งที่อยากทำกลับทำไม่ได้ โอ้ยข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ใครหนอจะช่วยให้ข้าพเจ้าพ้นจากกายแห่งความตายนี้ได้ เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตาย เห็นไหมครับ เพราะว่าเราขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้า เราไม่ได้พึ่งพาพระเจ้า เราพึ่งพาตนเอง เราใช้กำลังของตนเอง นะครับ <coughs> เปรียบเหมือนกิ่งไม้ ถ้ามันขาด จากต้นมันขาดน้ำเลี้ยงนะครับ มันก็ตาย เพราะฉะนั้นเราอย่าขาดจากพระเจ้า ความบาปมันเป็นกำแพงที่พยายามจะขวางกั้นเราระหว่างเรากับพระเจ้า ที่จะไม่ให้สัมพันธ์กัน เอเมนไหมครับ
เมน
มันพยายามที่จะไม่ให้เราได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า แล้วเราก็ต่อสู้ไป ต่อสู้ไปด้วยลำพังของตนเอง ต่อสู้ไปด้วยกำลังของตนเอง ต่อสู้ไปด้วยความคิดของตนเอง สุดท้าย มันก็เหนื่อย มันก็เหนื่อย เพราะว่าเราไม่มีพระเจ้า เอเมนไหมครับ
เอเมน
พระเจ้าอยู่กับเรา พระเจ้าประทานจิต วิญญาณ ที่รู้สึกผิดชอบชั่วดีให้กับเราอยู่ เอเมนไหมครับ
เอเม
เมื่อเราทำบาป
น
พี่น้องสังเกตดูว่าเราทำบาป มันจะมีคำฟ้องผิดอยู่ในใจเราเสมอ แม้ว่าเราจะไปสนุกสนานเฮฮาอย่างไร แต่เราก็จะไม่มีความสุข นะครับ เหมือนกับมันมีชนักติดหลังอยู่ว่าเราเคยทำความบาปผิดอะไรอยู่ เอเมนไหมครับ
เอเมน
แต่ พระเยซูบอกว่าเมื่อเจ้าเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา
เมน
หมายถึงอะไร เมื่อเรามาพบพระเยซูที่ไม้กางเขน เรามาพบพระเยซูที่ไม้กางเขน ผู้ พระเยซูเชื้อเชิญผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักทั้งหลาย มาหาพระองค์ มาหาพระองค์ที่พระองค์บนไม้กางเขน เพราะพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อพวกเราทุกคน เอเมนไหมครับ
เอเมน
เหมือนกับพวกเราที่เชื่อในพระเยซู เราจะมีสันติสุข เรามาพบพระเจ้า เราต้อนรับพระเยซู เราก็จะได้รับการอภัยโทษบาป เอเมนไหมครับ
เอเมน
ไม่มีที่ไหน ที่จะบอกว่า เรารับบาปแทนเจ้า เอเมนไหมครับ
เอเมน
เมื่อเรามาพบกับพระเยซูบนไม้กางเขน เราจะได้รับ การอภัยโทษบาป พระเจ้าไม่ต้องการทรงลงโทษเราแล้ว ทรงให้อภัยเรา กับบาปที่ติดมาจากอดีตให้เราหมดสิ้น เอเมนไหมครับ
เอเมน
อยู่ในพระธรรมโรมบทที่8 ข้อที่1 พี่น้องลองเปิดดูพระธรรมโรมบทที่8 ข้อที่1
โรม8ข้อที่1
โรมบทที่8 ข้อที่1 พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 1 บอกว่า เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับ
เอเมน
คนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์จะไม่มีการลงโทษ จากความบาปผิดนั้นเอเมนไหมครับ
เอเมน
พี่น้องครับ เมื่อเรามาพบที่พระเยซูบนไม้กางเขนแล้วเราได้รับการอภัยโทษแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จเข้ามาประทับในใจของเรา เพราะว่าพระเยซูได้บอกไว้ก่อนที่พระองค์จะขึ้นไปอยู่ บนสวรรค์อยู่เบื้องขวาของพระเจ้า พระองค์บอกว่าจะประทานผู้หนึ่ง อยู่กับเราไปจนกว่าจะสิ้นยุคนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนไหมครับ เมื่อเราเชื่อในพระเยซู พระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทับอยู่ในเรา พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 9 ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้วท่านก็จะไม่อยู่ในเนื้อหนังแต่อยู่ในพระวิญญาณใครที่ไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ พี่น้องครับ <coughs> เมื่อเราเป็นคนของพระเยซูคริสต์เจ้าเราก็ต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นตัวแทนของ พระเยซูที่พระองค์ทรงให้อยู่กับเราทุกคนเอเมนไหมครับ
เอเมน
พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 9 ได้บอกอย่างนั้นเมื่อเราเชื่อในพระเยซูพระเยซู ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ประทับกับเราเราก็จะไม่อยู่ในภายใต้เนื้อหนัง เราก็จะไม่ ทำบาปเพราะว่ากำลังของเรา เราไม่สามารถที่จะต่อสู้กับความบาปนั้นได้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูประทานให้กับเราอยู่ในใจจะคอยบอกเราเองว่าอันนี้บาปนะอันนั้นบาปนะอันนี้บาปนะ เอเมนไหมครับ
เอเมน
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่ในเรา สถิตอยู่ในใจของเราในจิตวิญญาณของเรา พระเจ้าเป็นความรัก เพราะฉะนั้นความรักของพระเจ้าก็จะไหล เข้ามาอยู่ในจิตใจของเรา โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมนไหมครับ เมื่อเช้าอาจารย์นุ่นบอกแล้วว่า1โครินธ์บทที่13ข้อที่4ถึง8ความรักก็อดทนนานและก็ทำคุณให้ เมื่อวานผมไปงานแต่งของ น้องคนหนึ่งที่ รู้จักมาหลายปีเขามาเคยทำภารกิจที่ Saraburi ร่วมกันประกาศร่วมกัน เขาก็เชิญไปเป็นผู้ให้โอวาท นะครับ เขาก็ใช้ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ 1 โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 4 ถึง 8 เป็นพระวจนะที่ อัญเชิญเข้าไปในงานแต่ง นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นความรัก ความรักของพระเจ้าท่วมท้นในจิตใจของเราเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะหายเหนื่อยแล้วเป็นสุข เพราะพระเจ้าจะให้สันติสุขแก่เราเอเมนไหมครับ
AMEN.
พี่น้อง ลองดูครับ ลองดูเข้ามาหาพระเยซูอย่างจริงใจ เข้ามาหาพระเยซู บนไม้กางเขนที่พระองค์ทรงสละชีวิตเพื่อพวกเราแล้ว เราจะหายเหนื่อย แล้วเป็นสุข มีสันติสุข แต่ คนที่หายเหนื่อยแล้ว พระองค์ก็บอกว่าให้มารับ ภาระแบกกับพระองค์ด้วยเอเมนไหมครับ
เอเมน
แต่เป็นภาระ ที่เบาเบาเพราะอะไรเบาว่าเพราะพระองค์อยู่กับเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
พระองค์ก่อนที่จะ เสด็จ ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนที่ภูเขาหัวกะโหลก พระองค์ก็ทรงแบกกางเขนไปด้วยเหมือนกัน กางเขนที่พระองค์แบกหนัก นะครับ หนัก ผู้เชื่อบางคน บอกกับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่า โอ้ยมาแล้วบางคนก็เข้าใจผิดว่า เมื่อมาเชื่อพระเจ้าแล้วนะครับ ไม่ต้องรับภาระใดๆเลย สบายแล้วรอมีชีวิตอยู่ ขึ้นกับสวรรค์อย่างเดียว นะครับ ไม่ใช่ครับ พระเจ้าประทานภาระ <coughs> ให้กับเรา เป็นแอกที่เราจะต้องแบกร่วมกับพระเยซูไป แต่เป็นภาระที่พระเจ้าประทานให้กับเราตามความสามารถของเรานั่นคืออะไร คือ พระเจ้าให้เราหลุดออกมาจากธรรมบัญญัติที่จะเป็นหนทางไปสู่ความบาปนั้นแล้วนะครับ ไม่ต้องถือ บัญญัติว่า ห้ามกินเหล้าห้ามขโมยห้ามอะไรแต่พระวิญญาณจะคอยบอกกับเราเองเอเมนไหมครับ
เอเมน
ไม่ต้องถืออันนั้นเราถูกปลดปล่อยแต่ไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกงี้ ทำผิดได้เลยไหมไม่ใช่ แต่พระวิญญาณจะคอยเตือนเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
เราจะโดนพระวิญญาณคอยเตือนเราว่าสิ่งที่ทำนั้นมันไม่ถูกต้อง แล้วเราก็จะไม่ไปทำอีกเราจะไม่ทำบาปอีกนะครับ แล้วภาระที่พระองค์ทรงให้กับเรานั้นคืออะไร ภาระที่พระองค์ทรงให้กับเราคือบางคนมีของประทาน ในการ ทำอาหารนะครับ บางคน มี ของประทานในการร้องเพลง อะไรก็แล้วแต่ สิ่งต่างๆเหล่านั้นคือ ภาระหรือแอกที่พระองค์ทรงให้กับเราเพื่อที่จะไปทำงานของพระองค์ให้เกิดผลต่อไป คนที่ทำอาหารเก่งก็ไปทำอาหาร แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซู คนที่ร้องเพลงเก่งก็ไป ร้องเพลง แล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระเยซู บางคนหนุนใจปลอบใจเก่งก็ไป หนุนใจปลอบใจผู้ที่ชอกช้ำเพื่อให้เขาเข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าเอเมนไหมครับ
เอเมน
บางคนมี อธิษฐานเผื่อผู้ป่วยได้ก็ไป เพื่ออธิษฐานให้กับคนนั้น เพื่อให้ผู้คนที่เราได้ไปประกาศนั้นเข้ามาแล้วแอกที่พระองค์บอกก็คือให้เรานั้นได้ดูแลคนเหล่านั้นนี่คือแอกที่พระองค์ทรงมอบให้กับเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
เป็นของประทานที่ให้เราเข้ามาดูแลพี่น้องของเรานั่นคือแอกที่พระองค์ทรงบอกแล้วเราก็ทำด้วยความเต็มใจ เอเมนไหมครับ
เอเมน
ทำด้วยความเต็มใจ ไม่ต้องรู้สึกหนักกับคนที่พระเจ้าให้เราดูแล บางคน พี่น้องบางคนให้คนที่ไม่น่ารักคนที่พูดไม่รู้เรื่องคนที่อะไรให้มาดูแล แต่พี่น้องครับพี่น้องเชื่อได้เลยว่าสิ่งที่พระเจ้าประทานให้คนที่มาให้เราดูแลนั้น พระองค์เห็นแล้วว่าเรานั้น สามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะพาคนเหล่านั้นไปสู่ความรอดได้เอเมนไหมครับ
เอเมน
ไม่ใช่จะให้แต่คนที่ดีมาอย่างเดียว บางคนก็เจอแต่คนที่ กระเลวกระลาดมาก็มาเปลี่ยนเขาให้เขากลายเป็นคนดีแล้วเพื่อที่จะเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนไหมครับ
เอเมน
เพราะว่าพระองค์ทรงรักเรา พระเยซูทรงน่ารัก พระเยซูน่ารักนะครับ เมื่อเรารู้จักกับพระเยซู เราก็รักพระเยซู เรารู้จักกับพระเจ้าเราก็รักกับพระเจ้าเอเมนไหมครับ เพราะว่าพระองค์
เอเมน
อ่อนสุภาพ พระองค์ไม่ใช่บังคับเรา พระองค์ไม่ได้เป็นผู้ที่บังคับเรา แต่พระองค์เป็นผู้ที่ให้เราทำตามใจเรา แต่เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงรักเราแล้วเรารักพระองค์เราจะทำให้พระองค์เสียพระทัยไหม เหมือนกับที่เรารักใครคนหนึ่งแล้วเราจะทำให้ใครคนนั้นเขาเสียใจไหม เมื่อเราบอกว่าเรารักพระเยซู เรารู้ว่าพระเยซูรักเราเรารักพระเยซูแล้วเราจะทำให้พระเยซูเสียใจไหม อันนี้เป็นคำถาม บางคนบอกว่ารักพระเยซูรักพระเยซูแต่ หลายครั้งทำให้พระเยซูเสียใจ ไม่ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เอเมนไหมครับ เพราะว่าเรารักพระเยซู พระเยซูให้กับเรา เราก็ควรที่จะตอบแทนความรักที่พระเยซูมีให้กับเราเอเมนไหมครับ
AMEN.
พี่น้องครับ พระเยซูบอกว่าผู้ใดใคร่ตามเรามาให้คนนั้นชนะตนเอง แบกกางเขนของตนตามพระองค์มา แบกกางเขนของตนก็คือต้องเอาชนะตนเองต้องเอาชนะความต้องการของตนเองก่อน บางคนในพระคัมภีร์ มีเศรษฐี จะตามพระเยซูพระเยซูบอกว่าให้เจ้าละสิ่งของของเจ้าก่อน เสียดายไม่ก็เลยไม่ได้ตามพระเยซู พี่น้องครับบางครั้งเราเมื่อเราตามพระเยซู พระเยซูเลือกเราเรียกเราให้ตามพระองค์แล้ว บางครั้งเราต้องละในสิ่งที่ เป็นสิ่งของของเรา นะครับ สิ่งที่เป็นความต้องการของเราสิ่งที่สะดวกสบายบางอย่างของเรา เพื่อที่จะตามพระเยซู ความสุขสบายความเป็นอิสระความอะไรต่างๆมากมาย พระองค์บอกว่าถ้าเจ้าละ สิ่งเหล่านั้นแบกกางเขนไปกับเราเราก็จะให้เจ้านั้นหายเหนื่อยและเป็นสุข เอเมนไหมครับ
AMEN.
แบกของเจ้าก็พอเหมาะกับเจ้า พระองค์ไม่ได้ให้เราแบก แอกที่หนักกว่าที่เรารับได้ เอเมนไหมครับ
AMEN.
เราแบกแต่ละคนแบกภาระไม่เหมือนกัน ผมก็แบกภาระ ในการเป็นอาจารย์เป็นศิษยาภิบาล หลายคนก็แบกภาระในการที่จะร้องเพลงในการที่จะตักเตือนในการที่จะหนุนใจก็แล้วแต่ความเหมาะสมที่พระองค์ทรงประทานให้เอเมนไหมครับ
AMEN.
พี่น้องครับ เมื่อเรารักพระเยซู เมื่อเรามีความรัก อะไรมันก็ง่ายไปหมด เราเหน็ดเหนื่อยเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราให้เราทำ เราก็ ง่าย ผม เหนื่อย ยังไง ผมก็ต้องมาโบสถ์ ผมก็อยากจะหยุดนะ วันนี้จริงๆไม่ค่อยมีแรงที่จะ ขึ้นมา แต่ เรารู้ว่า พระองค์ทรงต้องการให้เราบอกกับพี่น้องแต่ละคน ผมก็ ยืนอยู่ได้เพราะว่าไม่ใช่ด้วยกำลังของผมแต่ด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า กำลังที่มาจากพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เรา มีโอกาสรับใช้ในงานของพระองค์
AMEN
เมื่อเรารับใช้งานของพระองค์ พระองค์อยู่กับเราพระองค์คอยหนุนหลังเราคอยพยุงเราคอยเคียงข้างเราเราก็จะไม่เหนื่อย เพราะว่า เรามาหาพระองค์เอเมนไหมครับ เมื่อมาหาพระองค์พระองค์สัญญาแล้วไงครับว่า จะให้เจ้าหายเหนื่อยแล้วมีสุข เอเมนไหมครับ ผมก็มีความสุขที่มาได้แบ่งปันกับพี่น้องตรงนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปผมก็ต้องนอนแล้ว นอนทำภารกิจเสร็จอะไรเสร็จผมก็ต้องพักผ่อนเพราะว่าร่างกาย ต้องการการพักผ่อนเพราะว่าต่อไป ในสัปดาห์ที่ผ่านต่อไปสัปดาห์ต่อไปมันก็ต้องมีภารกิจอีก แต่พระองค์จะเสริมกำลังเราอยู่เสมอเอเมนไหมครับพระองค์ให้แบก แอกกับเราแบกแต่พระองค์จะไม่ให้เรานั้น แบกแอกเกินกำลังของเราเอเมนไหมครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ ให้พี่น้อง มองที่พระเยซูบนไม้กางเขน ว่าพระองค์ทรงถูกตรึงบนไม้กางเขน เพื่ออะไร เพราะอะไร เพื่อใคร เพื่อพวกเราทุกคน ให้เรารอดพ้นจากความบาป ให้เรามีสันติสุข ให้เราทิ้งอดีต ให้เรามีกำลังที่จะต่อสู้กับบัญญัติต่างๆเหล่านั้นได้ เพราะบัญญัติต่างๆเหล่านั้นเราไม่สามารถที่จะชนะได้ด้วยกำลังของเรา เมื่อเราไม่สามารถชนะได้ เราก็อยู่ในความบาปของธรรมบัญญัตินั้นต่อไป เอเมนไหมครับแต่เมื่อเรามีพระเยซู เราเข้ามาหาพระเยซู ที่อยู่บนไม้กางเขน เราก็สามารถที่จะเอาชนะบัญญัติเหล่านั้นได้ ด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ ด้วยกำลังที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา เมื่อเราเชื่อในพระเยซูพี่น้องครับอย่าให้การเชื่อในพระเยซูนั้นสูญเปล่า อย่าให้เชื่อในพระเยซูนั้นเปล่าประโยชน์ อย่าให้เชื่อในพระเยซูนั้นเพียงเพราะ ให้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเท่านั้น แต่ให้ชื่อว่าเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าแล้วเราจะกลายเป็นผู้ชอบธรรม อย่าง 100% เพื่อที่สมควรที่จะอยู่บนสวรรค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าพระองค์ ทรงเลือกและเรียกพวกเราทุกคนมา มีวัตถุประสงค์ ในทุกสิ่ง เพราะว่าพระองค์ทรงรู้ว่า ทุกคนเหนื่อย ทุกคนแบกภาระหนัก ที่จะต้องต่อสู้กับความบาปที่อยู่ในโลกนี้ที่วนเวียนอยู่รอบตัวเรา แต่เราไม่สามารถที่จะชนะมันได้ ไม่สามารถที่จะชนะ บัญญัติต่างๆเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นมาได้ เราจึงหลงอยู่ในความบาปตลอด แต่พระองค์บอกว่า จงมาหาเรา เราจะให้เจ้าหายเหนื่อยและเป็นสุข จะให้หายเหนื่อยจากความที่เราจะต้องต่อสู้กับธรรมบัญญัติต่อสู้กับสิ่งที่จะทำให้เราทำความบาปนั้น เราไม่เหนื่อยอีกต่อไป พระองค์จะทรงปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นกับเรา ไม่ให้เราต้องต่อสู้กับสิ่งที่จะต้องกลับไปทำความบาป ไม่ให้เราต้องต่อสู้กับบัญญัติที่จะทำให้เกิดความบาปเหล่านั้น แต่ให้เราพ้นจากบัญญัติเหล่านั้นแล้ว ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในจิตวิญญาณของเรา ด้วยความรักที่พระองค์ทรง ไหลลงมาอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ใน หัวใจและจิตวิญญาณของเรา ให้เรารอดพ้น จากสิ่งต่างๆที่โลกนี้บัญญัติไว้ ให้เรารอดพ้นจากความบาปตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต แล้วเราก็จะไม่เหนื่อยต่อไป
AMEN.
เราจะมีแต่ความสุข แม้ว่าภาระต่างๆที่เราแบกอยู่ พระองค์ก็ให้เราทำตามแบกตามแอกที่เราแบกอยู่นั้นตามพอเหมาะ ตามความพอดีของเรา ของแต่ละคน ขอให้เราชื่นชมยินดีในแอกที่พระองค์ทรงให้เราแบกนั้น ให้เรารู้ว่าพระองค์จะช่วยเรา ให้แอกที่แบกอยู่นั้นเบา เพราะว่ามีพระองค์ทรงอยู่กับเรา
AMEN.
มีพระเยซูมีพระวิญญาณบริสุทธิ์มีพระเจ้าอยู่กับเราเราไม่ต้องกลัวสิ่งใด ฮาเลลูยาในเช้าวันนี้ ขออวยพรให้กับผู้คนทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่ดูไลฟ์สดที่ดูย้อนหลัง ที่จะหายเหนื่อยและเป็นสุข โดยที่มองพระเยซูบนไม้กางเขน ให้อย่างถ่องแท้ ว่าพระเยซูเชิญพวกเราเข้ามาหาพระองค์เพื่อให้เรานั้นจะรอดพ้นจากธรรมบัญญัติต่างๆ เพื่อให้พ้นจากความบาปต่างๆ ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์ การที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนจะไม่สูญเปล่า จะไม่เปล่าประโยชน์อีกต่อไป พวกเราทุกคนขอน้อมรับความรักที่พระองค์ทรงมีให้กับเรา ขอน้อมรับพระคุณที่พระองค์ทรงมีให้กับพวกเรา ขอน้อมรับพระเมตตาที่พระองค์ทรงมีให้กับเราทุกคน เพราะพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราไปจนกว่าจะสิ้นยุค แล้วพวกเราจะรอจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา จึงอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ เราสรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพรร่วมกัน